เล่น TikTok วะ จิ้วทำอะไรเนี่ย ทำอะไรนะ เยอะ ทำอะไรทำอะไร หนาวตลกก็อย่างนี้ไหม หนูนอนท่าไหนเนี่ยเอ่อ ทำอะไรด่ะ นอนอะไรอ่ะเอ้ยฟินจริงๆเลย หลับเยิ้มเลยตานะ จิ ว ดูท่านอนก่อนค่ะอาจิวค่ะ ทำอะไร อาจิวทำอะไร จิวทำอะไรวะ อะเด้ อะเด้ <laughs> เสียงตามึงเอ้ย